สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องของ Somying แล้วนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมหญิงก็ตื่นเช้านะคะ ตื่นพร้อมพี่สกอตไปทำงานนะคะ วันนี้นะคะที่ตื่นเช้าก็เพราะว่าย่านะคะจะมารับหญิงไปอ่า shopping นะคะที่ liverpool นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่หญิงนั่งรถไฟจากเชสเตอร์ไป liverpool นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไป shopping ที่ไหนนะคะ ขออุบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปแต่งตัวแล้วก็รอย่ามารับกันเลยค่ะ
ตาดาค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถนะคะ ไปจอดไว้ที่สถานีรถไฟเชสเตอร์กันนะคะ แล้วเราจะนั่งรถไฟนะคะจากเชสเตอร์นะคะ ไปที่ liverpool กันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังต่อแถวซื้อตั๋วรถไฟนะคะท่านผู้ชม คนไม่เยอะหรอกจ้าพี่น้องตอนนี้เนาะจ้าเฮากะได้ตั๋วรถไฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวเฮากะจะไปเดินหาช่องที่รถไฟจะจอดกันนะคะทุกคน ซื้อตั๋วแล้วเนาะจ้าย่าเลาก็ฟ้าวเนาะจ้าพี่น้องฟ้าวย่างไปหาช่องที่รถไฟจะจอดเนาะจ้า Mom, can I see ticket please? Yeah. นี่ก็เป็นหน้าตาของตั๋วรถไฟนะคะ ไปกับเชสเตอร์ liverpool นะคะ เราก็ต้องเดินหาอ่าช่องที่ เจ็ด บี นะคะ ย่าก็รีบมากเลยนะคะ วิ่งหาช่อง บี เจ็ด นะคะท่านผู้ชมกว่ารถไฟจะออกนะคะ ก็อีกตั้ง สามสิบ นาทีนะคะท่านผู้ชม พอมาถึงช่อง บี เจ็ด นะคะ เราก็ขึ้นไปนั่งรอเวลาที่รถไฟจะออกนะคะท่านผู้ชม พอรถไฟที่นี่นะคะ ออกตรงเวลามากเลยนะคะท่านผู้ชมเขาจะไม่เลทแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราก็เดินทางไป liverpool กันเลยค่ะ หญิงก็จะถ่ายอ่าบรรยากาศนะจ๊ะระหว่างการเดินทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะจ้าว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีเนาะจ้าบ่หนาวเนาะจ้าแล้วก็มีแดดเนาะจ้าแต่ก็ฟ้าครึ้มๆนิดนึงเนาะจ้าพี่น้อง
ค่ะ เราใช้เวลาเดินทางจากสถานีเชสเตอร์นะคะ ไปถึง liverpool นะคะ ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ท่านผู้ชม ก็จะเร็วกว่ารถเนาะจ้าพี่น้อง คือสะดวกสบายมากเลยนะคะ เป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกแล้วก็ติดใจเลยนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็เป็นวันพุธนะคะ เป็นวันที่ทุกคนไปทำงาน นักเรียนไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยดูไม่ค่อยมีคนนะคะ บนรถไฟนะคะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ย่าบอกคือต้องได้ยืนแน่ๆเลย ค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาใกล้จะถึงสถานี Liverpool Center แล้วนะคะ ท่านผู้ชม next station นะคะ คือสถานีถัดไปนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็จะลงกันที่ อ่า สถานี Liverpool Center นะคะ ท่านผู้ชมก็คือจะเป็นศูนย์กลางนะคะ ของเมือง liverpool นะคะ แหล่ง shopping นะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเหมือนห้างเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในสถานีรถไฟนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ ย่าก็เล่าให้ฟังนะคะว่า อ่า shop ที่ย่าชี้เมื่อกี้นะคะ เป็น shop ที่เขาชอบซื้อของเล่นให้ลูกชายนะคะ เขาบอก อ่า จ่ายเงินเยอะมากนะคะ ในการ ซื้อของเล่นที่ shop นี้ให้กับลูกนะคะ ท่านผู้ชม จ้าพี่น้องพอออกมาจากสถานีรถไฟเนาะจ้ะก็มายืนงงกันกับย่านะคะ ย่าก็ไม่ได้มานานมากแล้วนะคะ ก็มายืนคิดอยู่ว่าเราจะไปทางไหนดีนะคะ ท่านผู้ชม ทาดา นี่ก็คือหน้าตาแหล่ง shopping หรือว่า center ของเมือง liverpool นะคะ ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเมืองที่หลายๆคนนะคะ อยากมาเที่ยวนะคะ ท่านผู้ชม เพราะเขามีทีมฟุตบอลนะคะ แฟนของ liverpool นะคะ ก็ต้องมาสักครั้งนะคะ ท่านผู้ชม
ที่นี่คือพาวเบเกอรี่นะคะ แค่หนึ่งปอนด์นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็หนึ่งปอนด์นะคะ
Get some of them to take home.
Yeah.
อันนี้หนึ่งปอนด์ห้าสิบ อันนี้ก็หนึ่งปอนด์นะคะท่านผู้ชม หญิงชอบอ่าชีสออนยอนที่นี่นะคะ อร่อยมาก นี่ก็เป็นช็อปแรกนะคะที่เราเดินมาดูกันนะคะ เสื้อผ้าก็จะมีหลายแนวหลายสไตล์นะคะท่านผู้ชม ราคาก็โอเคค่ะ เดี๋ยวหญิงกับย่ากะจะพาพี่น้องเนาะจ้ะย่างเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง กะบ่ได้ฟ้าวเนาะจ้ะ เราก็มีเวลาเบิดมื้อเนาะจ้ะมื้อนี้ แต่ตอนนี้นะคะคือหญิงเจ็บเท้ามากนะคะ ใส่ส้นสูงมาเดินนะคะท่านผู้ชมคือไม่ไหวจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะหาซื้อรองเท้ากันนะคะท่านผู้ชม ร้านเมื่อกี้คือเราไม่ได้รองเท้าเลยนะคะท่านผู้ชม เราก็กำลังจะเดินไปที่ Primark ที่ใหญ่ที่สุดนะคะท่านผู้ชม ใหญ่มากนะคะ สามสี่ ชั้นนะคะ ย่าบอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรองเท้ากันที่ Primark นะคะ Primark นะคะก็จะเป็นแบรนด์ shopping ของที่นี่นะคะ เป็นเสื้อผ้าที่ราคาจับต้องได้นะคะ เป็นราคาที่ไม่ค่อยแพงนะคะ แต่สวยมากนะคะ
Like called the Liverbird Building. That one.
หอนาฬิกานะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป shopping กันที่ Primark ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เปลี่ยนรองเท้าเป็นที่เรียบร้อยนี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะคะท่านผู้ชม แต่คนก็ยังเยอะอยู่นะคะ เพราะเป็นแหล่ง shopping ที่ใหญ่นะคะท่านผู้ชมจ้าพี่น้องตอนนี้เนาะจ้าฝนก็เริ่มตกปล่อยๆลงมาแล้วนะจ้าพี่น้อง อากาศก็บ่ถือว่าหนาวเนาะจ้าพี่น้อง กำลังเย็นสบายเนาะจ้า
This is the River Mersey now. Have you heard that um the well-known song, Ferry Crossing Mersey? You heard that one? And it's all about the Mersey,
Ah.
Mersey River.
Now we go to uh, Mersey River, right?
Hmm?
Now we walk to there.
Yeah. And the sea is there,
Yeah.
which is the Mersey River. This building, famous building for Liverpool.
This building.
Yeah. One of the buildings there. Massive building.
ที่นี่นะคะก็จะเป็นที่นิยมของ liverpool นะคะ สวยนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้มากับย่าเนาะจ้ะพี่น้องมา shopping นะคะ
Lots of schools come here, Yaya, to
ค่ะท่านผู้ชมสถานที่แห่งนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะก็จะเป็นร้านค้าขายของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะที่ อ่ารอบๆตรงนี้นะคะทั้งจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ทุกช็อปนะคะตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนมาเป็นร้านอาหารหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะสถานที่แห่งนี้นะคะเราก็เห็น คุณครูนะคะพานักเรียนนะคะมาที่พิพิธภัณฑ์ ของเมือง liverpool นะคะ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆนะคะท่านผู้ชมเพราะเป็นเมืองที่มีอายุหลายร้อยปีนะคะท่านผู้ชม
That's where we come to all the concerts.
Yeah. Here?
Here. That's a big theatre, thousands of people inside.
<laughs> Don't see Buddha.
Huh? Oh yeah. Oh,
<laughs>
take a picture of that. Are you videoing it?
Yeah.
See, you can grow plants anywhere. <laughs> Them in the top. Nice little
Yeah. ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็จะพากันเดินกลับไปที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ ฝนก็ตกบ่เซาเนาะจ้าตกบ่แรงเด้อจ้าแบบฝนปรอยๆเนี่ยแหมจ้าแต่ว่าก็เปียกเนาะจ้าพี่น้อง ย่านะคะจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่สวยๆงามๆนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะก็ประมาณสี่โมงกว่านะคะ เราก็กำลังจะกลับรถไฟกันนะคะท่านผู้ชมตอนนี้นะ <laughs> ชาไข่มุกเนาะจ้าแก้วละสองร้อยให้ย่าชิมเนาะจ้าย่าว่าเธอกินได้เองไหนอันดำๆนี่ อร่อยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราได้กินชาไข่มุกนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเราก็มารอขึ้นรถไฟกลับเชสเตอร์กันแล้วนะคะ เสียงรถไฟใกล้เข้ามาแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวหญิงจะถ่ายให้ดูใกล้ๆค่ะ This one are old wall, Mom.
Mm, very old.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเชสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอพ่อมารับนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะหญิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย